สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ ผู้ที่ถือโดคอยนะครับ ซึ่งผมได้บอกไว้ตอนราคาประมาณนี้นะ ถ้าใครได้เข้าเทรดตามที่ได้บอกผมได้แนะนำไว้นะครับ บริเวณแถวๆนี้ผมจำไม่ผิดนะ ในกรอบตรงเนี้ย แล้วก็เด้งขึ้นมาแล้วเนาะ แน่นอนในมุมมองนี้มีโอกาสนะครับ ที่จะปรับตัวขึ้นไปยืนอยู่บน 0.006 หรือว่า 07 เนี่ยแหละ แถวๆเนี้ยได้นะ ถามว่ามีความเป็นไปได้สูงไหม ด้วยมุมมองของการเก็บแนวมาตั้งแต่เมื่อ ปี 2015 2016 แถวๆเนี้ยนะครับ ได้เกิดการสร้างสม สร้างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สะสมของแล้วกัน ประมาณว่าสะสมของเอาไว้นะ แล้วก็เริ่มปรับฐานราคาขึ้นมา ในรอบที่ อาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะ อาทิตย์ก่อนแล้วกัน ที่ผ่านมา ตอนนี้แน่นอนนะครับ จุดแนววัดที่แนวอุปทาน 0.006 นะครับ เป็นแนววัดที่สำคัญนะ ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้ ผมมองว่า 0.01 ไม่เกิน แล้วก็จะไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าไม่โดน อะไรบางอย่างนะ ไม่บอกว่าคืออะไร แต่ไม่ได้สำคัญว่ามันจะคืออะไรนะ เนี้ยเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดรอบแล้วเล่นรอบตามแนวอุปทานได้ทั้งหมดนะครับ ได้มี โบรกเกอร์บางโบรกนะ ได้ออกมาบอก ให้ได้ออกมาให้ความเห็นของเหรียญโดคอยนะครับ ว่า มีความเป็นไปได้สูงที่จะนะ ปรับราคาขึ้นไปยืนอยู่บนมูลค่า1ดอลลาร์ได้นะ ซึ่งมีการยืนยันมาตั้งหลายรอบแล้วนะ แต่ว่ารอบนี้ ในตัวโดยส่วนตัวเองไม่ได้มองว่า1ดอลลาร์หรือเปล่านะ แต่โดยส่วนตัวเองนั้นนะครับ มองว่าถ้ากราฟมันไปได้ ในรอบเบรกนี้นะครับ ในเบรกใหญ่เลยนะ ไม่ใช่ว่าเบรกเล็กๆ ในเบรกใหญ่เนี่ย ผมมองว่า 0.1 นะ อันนี้ผมไม่ได้ให้แนวทางนะ ไม่ได้ให้เข้าเทรด แล้วก็ไม่ได้ให้ แนวทางหรือไม่ได้ให้เชียร์นะ ไม่ได้เชียร์เหรียญนี้ว่าเหรียญมันจะขึ้นหรือเปล่า ถ้าผมรู้ว่ามันขึ้นผมก็รวยไปแล้วนะ ไม่ต้องมานั่งอะไรแบบเนี้ย นะ แต่ว่านี้มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เนื่องด้วยการสะสมของการเก็บของอะไรต่างๆนะ ในจุดนี้ถือว่า มีความเสี่ยงพอสมควรที่จะถูกทุบรูดลงมา โอเคเนาะเราเข้าใจตรงกันเพราะฉะนั้นการที่จะเล่นเหรียญนี้ก็ให้นึกว่าเราเอาเงิน300โยนเข้ามา เสร็จแล้วอีก1ปีข้างหน้าได้ 3,000 อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์อย่างนั้นดีกว่านะ เพราะฉะนั้นก็ อย่าไปใส่ใจอะไรกับมันมากนะครับในเรื่องของการบอกเทรนด์ นะเรามาใช้ระบบวิธีการจัดการระบบเทรดดีกว่านะซึ่งการจัดการการลงทุนเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างนั้นมากกว่านะ โอเคเนาะ ในส่วนตรงนี้จบไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปนับจากนี้เดี๋ยวอีกสัก 10-20 นาทีก็ จะ มาบอกเทรนด์ ในแนวเหรียญต่างๆแล้วกัน นะ แต่จะต้องเป็นคลิปละเหรียญนะเพราะว่าด้วย การใช้งานนะครับของตัวของ เนี่ยมันจำกัดเวลานะก็เลยต้องแยก เวลาต่างๆนะครับให้ได้เวลาที่จำกัดเท่าที่ สมควรเป็น